สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้พบกับคุณครูองุ่นเช่นเดิมนะคะในวิชาการอ่านเขียนภาษาไทยนะคะและกิจกรรมคลินิกภาษานะคะ เรื่องการอ่านมาตราตัวสะกดนะคะมาตรา เกยนะคะแม่เกยนั่นเองนะคะแม่เกยก็จะมียอยักษ์เป็นตัวสะกดเพียงตัวเดียวนะคะวันนี้เราจะมาอ่านคำนะคะคำศัพท์สิบคำแล้วก็อ่านประโยคเช่นเคยแล้วก็อ่านกับยานีสิบเอ็ดนะคะเกี่ยวกับมาตราตัวสะกดแม่เกยถ้าพร้อมแล้ว เราไปเรียนกันเลยค่ะ แม่เกยนะคะเด็กๆอ่านพร้อมคุณครูไปเลยนะคะสิบคำนะคะ คำที่หนึ่งนะคะข่าย เสวย เนย นโยบาย สาหร่าย ทยอย เปรียบเปรย ทราย สาย พลอย เสวยนะคะแปลว่ากินเนาะคุณครูอธิบายคำนะคะ นะคะเปรียบเปรยก็คือการเปรียบเทียบนั่นเองนะคะ ส่วนคำว่าทรายทำไมคุณครูไม่กระดกลิ้นนะคะเพราะว่าทรายนะคะทอรอจำได้หรือเปล่านะคะออกเสียงซอโซ่นะคะเพราะเป็นอะไรคะคำควบกล้ำไม่แท้นะคะอ่ะเรามาดูหน้าต่อไปกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะเป็นการอ่านประโยคนะคะคำที่หนึ่งนะคะอ่านพร้อมคุณครูไปเลยนะคะประโยคที่หนึ่งป้าใส่เสื้อสีแดงสวยงามสวยมากนะคะ ปลากินสาหร่ายอยู่ในน้ำ หนูชอบกินเนยแข็ง สุดามาโรงเรียนสาย พี่เปิดโคมไฟข้างเตียง แม่ของฉันซื้อแหวนพลอย โรงเรียนมีนโยบายแจกอาหารเสริมนมทุกเดือน ครูจัดป้ายนิเทศวิชาภาษาไทยให้นักเรียนศึกษา แม่ร้อยลูกปัดให้น้องสุนีรับประทานอาหารน้อย ค่ะเราไปดู นะคะหน้าต่อไปกันเลย ค่ะ วันนี้นะคะการอ่านข้อความก็เป็นกับยานีสิบเอ็ดเช่นเคยนะคะวรรคหน้ามีห้าคำวรรคหลังมีหกคำนะคะเรามาอ่านพร้อมคุณครูกันเลยนะคะวันนี้มีเงินน้อย ไปซื้อหอยนั่งคอยยาย ไปสายตลาดวายเงินก็หายทำหน้าหงอย มีมือใช้ถือได้ ครูทำป้ายอยู่บนดอย พี่ชายขายเพชรพลอย จะซื้อสร้อยไปห้อยคอ ยามจนคน แหนงหน่าย เห็นกระต่าย ตอนต่อต่อย เงินใครอย่าใช้บ่อย นั่นใบข่อยข้างตาข่าย ใจน้อยคอยหัวหน้า ไม่นึกว่าจะมาสาย ล่มจมเพราะงมงาย อย่าฟูมฟายอับอายคนนะคะ อาจจะอ่านยากไปนิดนึงนะคะ เพราะมันเป็นแม่เกยเนาะ มันจะเป็นยอยักษ์เป็นตัวสะกดนะคะ แล้วบางคำอาจจะเป็นอักษรนำอักษรควบนะคะ หรืออาจจะเป็นควบกล้ำแท้ควบกล้ำไม่แท้นะคะ ก็จะมีลักษณะการอ่านที่ยากแตกต่างกันไปนะคะ ถ้าเด็กๆไปฝึกบ่อยๆนะคะ เด็กๆก็จะอ่านได้เก่งขึ้นนะคะ วันนี้นะคะ คุณครูองุ่นขอลาไปก่อนนะคะ แต่อย่าลืมนะคะ เขียนหัวข้อวันที่ไว้ด้วยนะคะ เพื่อเราจะได้เขียนคำตามคำบอกจำนวน ห้า คำกันนะคะ วันนี้ขอลาไปจริงๆแล้ว สวัสดีค่ะ